2/1 2/5 พลอยใส
สวยจังเล ย
ไม่ใช่แบบ
ใช่ไหม สรุปร้านนี้ใช่ไหม เรามี member ไหมล่ะ
มีค่ะ
ก่อน
มีเซตราเมงนะ
แต่ป้าจะสั่งอะไรเหรอ
กำลังลังเลอยู่อะเมื่อกี้เห็น
หนูอยากกินอันเนี้ยแต่ก็กินไม่ได้ไง
หรือว่าจะกินอันนี้
อันนี้กับอันนี้น้ำอัดลมถูกกว่าเอาน้ำอัดลมไม่ใช่ เอาน้ำอัดลมได้ไหมน้ำอัดลมถูกกว่าสิ่งใดๆบนโลกนี้
แล้วตัวเองไม่กินราเมงแล้วเหรอ
กินราเมง
นี่ถูกกว่าพนันแร่
มามามา
ไว้เฉย
เหมือนป๊าป๊าจะกินใช่ไหม
ๆใช่ ขอบคุณฟังว่า แล้วเมื่อเช้าปวดข้าง
หมด
หายปวดยัง
ไม่
ดีกันไหม
ไม่
ดีกัน
ไม่
ดีกันเถอะ
ไม่
นะ
ไม่ ไม่
อืม ไม่มีแรงจับ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตรงแขนอะ แต่แขนหนูก็มีแรงอยู่นะไม่ให้ค่ะ
อันนี้ก็
อุ้ยอะไรอะรู้สึกอะไรอะ
แต่มา
ของใครคะ
ของป๊าป๊า
ของมามันเผ็ด
โรงเรียนเก่าโอ้ ให้เพื่อนลองกินมันบดแต่เพื่อนหนูไม่ชอบมันบดเขาก็เลยแบ่งมาให้หนู เพราะเขารู้ว่าหนูชอบมันบด
แล้วนะอันนี้ไหมคุณกินข้าวโพดไหม ความฝึกคีบ
แม่น มันไม่ใช่ไม่ยากเลยนะ
ไม่แบบว่าเจ็บมือไงมันคีบไม่ได้ไง
อันนี้ครับหมอ ร้อน
อืมใช่
ร้อนค่ะ